ย พี่น้อง พี่น้อง อลังการงานสร้างบัดนี้ อลังการงานสร้าง เอ้ย อลังการงานสร้าง โอ้ ปลานิลใหญ่
ตาย
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ปลานิลใหญ่
ปลาเนี่ย โอ้ มันปักคนไว้ปลาเนี่ย
โอ้ ปลากระแยงไง
เอาเดี๋ยวเอาใส่
โอ้ สวยครับ
ดึงออกเลยตัวนั้นหัวมัน ดึงไว้
โอ้ ปลานิล ปลานิล
เข้าอยู่
ว้าย ดู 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 ปลาปากกา ปลากาตัวนี้ไหม
นี่มาตักตัวนี้เลย
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
เออ มันตักได้เหรอตัวนี้
ตักได้เลยนี่
ไปกินแคมผมบ่ เอาปลาแม่ออกมาครับ เอาปลาแม่
ได้แล้วปลานิล ตรงกายปะนี่ ตรงกาย เอ้ย ตรงกายปะนี่ ปลาใหญ่ใส่สอบ
บ่พอหรอกครับ สอบ ต้องไปเอาสอบหัวกัน
ไปพี่น้อง เซียนสมพร ไปแล้ว รถคู่ใจ ไปแล้วพี่น้อง เซียนสมพร กับรถคู่ชีพ นักล่าปลาใหญ่ มาเบิ่งรถคู่ใจเซียนสมพรพี่น้อง เอา เพิ่นสิมีส่วงซางไล่ปลานี่ นี่ นี่ ส่วงซาง ไม้ส่วงซาง ส่วงซางไล่ปลา เอ้า กับถังน้ำ ถังน้ำไปใส่ผ้าขาวม้า มัด ถ้าลงน้ำเลิกพี่น้อง เวลาลงน้ำเลิกใส่ถังน้ำ กับกระสอบถุงปุ๋ยนี่ แหสี่ถึงห้าผืนอยู่ในนี่ <laughs> แหสี่ถึงห้าผืน กับด่างกัดพี่น้อง นี่ละ ไปซุมื้อ หาอยู่หากิน คนมักหากับรถคู่ใจ โอ้ย คุณตามาแล้วนี่ นี่ของแท้เลย เรานักล่าปลา คุณ อวนเต็มเลยพี่น้อง ไปแล้ว กับสุนัขคู่ใจ เราก็อยู่แต่แถวกุดนี่แหละพี่น้อง คุณตา กัดด่างแล้วพี่น้อง ด่างสีชมพู ด่างเฉพาะของสมพรพี่น้อง ของเพิ่นสิมีด่างสองปาก หัวท้าย กัดแล้ว โอ้ น้ำเลิกอยู่นี่
โอ้ เลิกครับ
เลิก เลิกเติบอยู่
ว่าสิท่วมผมหน่อยๆ ว่าแม่นเลยนี่
ขี่ถังพี่น้อง ถังสองอัน ขี่ถัง โอ้ เปลี่ยนหมายพี่น้อง กัดแล้วมันเลิก ลากมาแล้วมาถืกด่างเพิ่น ถืกด่างเพิ่นอยู่ทางนั้น เลยสิเปลี่ยนหมาย ไปจอบอนบัดนี้ อ๋อ เก็บด่างแล้วพี่น้อง ย้าย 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 ไปจอบอน เอามาแล้วพี่น้อง เซียนสมพร นักล่าปลาใหญ่ พร้อมอุปกรณ์ <laughs> พบพ้อพ่อใหญ่บนอีกแล้วพี่น้อง หาอยู่หากิน มื้อนี้เปลี่ยนแนวพี่น้อง เอาแบบใหม่ โจมจอกมื้อนี้ โจมจอก กับตาท่อง ตาท่องสิพาโจมจอก เอามาลุ้น มาลุ้นสิได้บ่ หมายนี่หมายสวยเด้พี่น้อง ปลาหลายอยู่ สิเป็นจั่งใดมาลุ้นกัน คอยรับคอยชมพี่น้อง
สุดพักผ่อน
ครับ ครับ เอาเปลี่ยนวิธีหาปลาพี่น้อง
คอยพัดว่า
โจมจอกวันนี้
มีหมู่หลายคนเขาสิกวดไปจะพี่เลย
<laughs> ตาท่องสิพาลุย
พัดว่าไปข้าวด่างข้าวหวนข้า
สิพาลุยโจมจอกวันนี้ ใส่ผ้ามุ้งโจมพี่น้อง นี่ตาท่องเราพร้อมแล้ว อุปกรณ์ พูนจอกอยู่ฝั่งพุ้นแล้ว ไกลอยู่ ไกลอยู่ เอาเปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนว หมู่หาปลาก็หาให้เด้อพี่น้อง พุ้น เพิ่นวาดปลาขาว เอาตาไปแล้วพี่น้อง เราสิไปเอาด่างไปกัด โอ้ บ่แม่นกัดพี่น้อง สิไปโจมจอก พุ้นละ สิเอาด่างนี่ ด่างเขียวเน่านี่ ไปโจมจอก เดี๋ยวตามไปเบิ่งพี่น้อง เอา มันหมานเด้อมื้อนี้ เอาไปแล้ว ตาเราไปแล้ว ตาท่องไปแล้ว เอาตามไปเบิ่งเฮา โจมจอกมานะพี่น้อง เราไปแล้ว เราไปแล้ว กุดเชียงสา กุดใหญ่ พี่น้อง ทีมงานกำลังเคลียร์ด่างอยู่พี่น้อง สิลากมาแต่พุ้น สิมาเอาจอกตรงนี้พี่น้อง มาโจมจอกนี่ละ นี่เห็นหน่อยๆอยู่นี่ เอาสิมีปลาเห็นบ่พี่น้อง ตรงนี้เพิ่นสิเป่งน้ำออกหมด โครงการปรับปรุงครั้งใหญ่ พุ้น รถแมคโครโจกอยู่ทางไกลๆพุ้นพี่น้อง ต่อไปก็สิบกแห้งหมด ปลาก็มาอออยู่ที่นี่แหละพี่น้อง เอา คนหาอยู่หากิน ตึกแหหลายอยู่ เห็นคนตึกแหหลายอยู่ ผมกำลังเตรียมด่างกันอยู่ เตรียมอวนลากกันอยู่ สี่คนทางพุ้น ตาท่องนำทีม เซียนสมพรมื้อนี้บ่หวาน มาพ้อเพิ่น เอานำเพิ่นเลยมื้อนี้ กับน้องวุฒิ มันๆพี่น้อง ลากแล้วพี่น้อง ลากไปแล้ว ฟังพุ้นก็ลากสองคน <laughs> สมพรเป็นผู้ดึงพี่น้อง เอาดึง ดึง ดึง ดึงไปแล้ว ก็สิลากไปพี่น้อง พุ้น พุ้น เอาตาท่องนั่งอยู่เทิงเรือ บังคับเรือ
มันวิดแล้ว วิดแล้วเนี่ย
เอาฟังนี่วิดแล้ว ฟังพุ้นขึ้น ขึ้น เออ โอเคเลยบาดนี่ คือแล้วพี่น้อง คือแล้วบาดนี่ <laughs> คือแล้ว คือแล้ว ลุ้นกัน ลุ้นกัน สิได้เห็นตัวใหญ่ๆ ล่ะมื้อนี้ ค่อยรับค่อยชม ฝั่งนี้เซียนสมพรกับตาทอง บังคับ ทางพุ่นน้องวุฒิกับคุณลุงเพิ่น คุณลุงเจ้าถิ่นเพิ่นอยู่นี่ล่ะ <laughs> เพิ่นผู้ควบคุมรถแมคโคร เอา เรือสองลำพี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้ จะได้เห็นปลาใหญ่มื้อนี้แหละพี่น้อง ฝั่งเลย ติดฝั่งเลย เออ ข้างนี้มันมีด่าง ข้างนี้มันมีด่าง ตาทองเป็นผู้บัญชาการพี่น้อง <laughs> นี่ สิเอาหม่องกลางๆ นี่
เจ้าเขาว่าฟังจังน้อยเอา เพราะอวนมันยังย่านหลาย
อวนย่าน ย่านมันนะ มาหลากๆ มาแล้วพี่น้อง โอ้ย แมคโครพี่น้อง แมคโครทำงาน ขี่มาไงกุ้มๆ
มันมีลูกแหอยู่ดอก
มือยาว เอา ดู ดู นี่ นี่ เอาแล้วนี่พี่น้องนี่ ต้อมมุงมาแล้วพี่น้อง วันนี้สิรื้อจอกออก รื้อจอก รื้อผักตบออก สิมีปลาบ่ มาลุ้นกัน โอนตาทองแล้วเป็นผู้บัญชาการมื้อนี้สิเป็นได สิหมานคือเขาเว้าวะ เอามาลุ้น มาลุ้นสิมีปลาใหญ่บ่ กำลังเลิงจอกออกพี่น้อง เลิงจอกออกแล้ว อุ้ย ตาทองว่าตำแล้ว ตาทองว่าตำแล้วแล้ว เฮ้ย ตำแล้ว ตำแล้ว
ตีนจะออก
ปลาใหญ่ตำแล้วนะ เอา ปลาใหญ่ตำแล้วพี่น้อง ลุ้น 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 หาอยู่หากินพี่น้อง เอาทุกวิธี เพิ่นตึกแหอยู่พี่น้อง เพิ่นถ้าเพิ่นตึกแหก็มี อันนี้กะจอกพี่น้อง โจมจอกได้มื้อนี้ หากินแบบใหม่ เริ่มโดน
ยันเลิกๆ ยันเลิก
อันนี้ นี่ นี่ ออกมาแล้ว มาแล้ว มานี่ ดึงมาแล้ว ดึงมาแล้ว
เอาตัวนี้เป็นถุงมานี่ ให้เป็นถุงมานี่
ปลาหลายแล้วว่าเอาตีนลงบ่ได้ มีแต่ปลาพะนะพี่น้อง แต่มีแต่ปลากะแยงพะนะ เว้ย ปลาหลายพี่น้อง ปลาหลาย
เห็นกลางตัวล่างไป
ปลาหลาย ปลาหลาย ยก สิยก สิยกด่างเลยพี่น้อง ปลานิลตัวใหญ่
เข้ามาไล่เข้ามา
เอาไล่เข้ามาแล้วพี่น้อง เออ ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว โอ้ ปลาน้อยหลายวะ
นี่ซ้ำนี่ล่ะ
ปลาน้อยหลาย ปลาน้อยหลาย
เข้ามาใส่กันสิเลย
ปลาน้อยหลาย ปลาน้อย
กวาด
โอ้ ปลาน้อยหลาย ปลาน้อยหลาย ปลาใหญ่ไปไหนน้อย โอ้ย
แต่ว่าเขา
หาดูเฮ้ยมีตัวใหญ่อยู่ มีตัวใหญ่อยู่มีตัวใหญ่อยู่สุด ไหลไปแล้วไหลไปแล้วพี่น้อง
เอาดึงมามัน
เครื่องนึงเลยพี่น้องเอาเครื่องนึงก่อน
เอาดังไป
เอ้ยพี่น้องพี่น้องอลังการงานสร้างบัดนี้ อลังการงานสร้างเอ้ยอลังการงานสร้าง
ตอน
โอ้ยเนี่ย
หนึ่งเอาข้างล่าง
โอ้ยตรงนี้ เด้อ พี่น้องพี่น้อง
หนึ่ง
โอ้ยปลาตรงไหนตรงไหน
หนึ่ง
โอ้ยตรงไหนดีวะ เอา โอ้ปลานิลใหญ่
ตาย
ใหญ่ใหญ่ปลานิลใหญ่
วันนี้โอ้มันปักคนไว้เป็นเนี่ย
เอาใส่แนวใส่เฮาไหมเอาเดี๋ยวแนวใส่เฮา
สวยร้ายมาขวด
โอ้ยปลาพี่น้องหลายครับหลาย
เตาไปเอาสอบให้แน่เตาไป นั่นอยู่โคกนั่นสอบด่างแหเขาเจ้าเนาะมาหลด แหไทยเฮาบ่ล่ะ
แม่นด้วยครับ
เออเทแหออกได้ครับ
เอาอุ้ย เก็บ
โอ้บ่ได้ดอกคันว่าใส่จังซี่เบิ่งแนวปลาไปเงี้ย
ได้ตรงกายโยนมาดูคุณ โอ้ยตรงกายตรงกาย
ดึงออกเลยตัวนั้นหัวมันตัดปวดโคก ดึงไว้
โอ้ปลานิลปลานิล หลาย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  เต็มเลยพี่น้องเครื่องเดียวเครื่องเดียว นี่เครื่องเดียวโอ้ปักปัก ปักปักตาแล้วพี่น้องเก็บแล้วปลานิลตัวนี้ใหญ่ โอ้ยวางปากมือได้
เอาปลาแม่ออกมาครับเอาปลาแม่
ได้แล้วปลานิล ตรงกายปลานิลตรงกาย เอ้ยตรงกายปลานิล ปลาใหญ่ใส่สอบ
พ่อเราทำสอบต้องไปเอาสอบแหกัน เรื่อยๆนะ เอาสอบแหเพิ่นมาโหลด หาปลา
ดูดูดูปลาปากกา ปากกาตัวนี้ไหม
เฮ็ดก่อน
นี่มาตักตัวนี้เลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มันตักได้เหรอตัวนี้
ตักได้เลยนี่
ไปกินแคมผมบ่
สิเต็มถังแล้วเอ้ยสิเต็มถังแล้ว
ไปเอาเข่งเอาเข่งตาเข่งเขียว
ใส่เครื่องเมื่อเอา
เข่งเขียวกับสอบมาตอนนั้นก็ว่าไป โอ้ยมาสิเอา
แพ้เก่ง เอ้ยอีกยกหนึ่งพี่น้องอีกยกหนึ่งสองยกตัวนี้
เอาเราไป
ยกนี้ว่ามันไหนวะ
เอา
โอ้ยมันกระจาย
สาม เอ็ด เอ็ด
อู้ตรงกลางจะเห็นแล้ว
เบิ้งเบิ้ง
เอาเลยเลย
ปลามีแยงโอ้ย
ปลาไม่เงี้ยงป้า ว่าตัวพุ่นปีนแม่ โอ้ย ปลา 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 ลื้อขึ้นมาหมดแล้วพี่น้อง ได้หลายอยู่ พู้น เต็มถัง ไปเอาเข่งมาอีกอยู่ ไปเอาเข่ง แล้วลูกว่าสองว่าสาม บ่หลายเป็นหมดแรก ปลานิลใส่ใหญ่สองตัว พี่น้อง ตองกายตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ตัว ตองกายตัวนี้ เอายกสองขึ้นยาวๆ ก็มีแน่ติดมาอยู่ บ่ปานรอบแรก
ลูกมันน่ะ เห็นไหม บ่ตัวนี้บ่ต้อง
โอ้
เออ
นั่นบ่ปานรอบแรก
แม่น
ฮะ
ลูกมันแม่ ลูกตัวนี้แม่
พี่น้อง เอาขึ้นมาเลยพี่น้อง ได้ถังสีหนึ่งครับ ใส่เข่ง ใส่กระสอบ ได้สมควรอยู่ หลายเติบอยู่ แห่งบ่สะใจคุณตาว่ะ
ว่ามาตึกแหเนาะ บอกเมีย แหบ่เปียกบัด
เก็บอยู่พี่น้อง เก็บอยู่ มันมา ทีมงาน ปลาใหญ่อยู่ในสอบ ปลาใหญ่อยู่ในสอบนี่ มาเบิ่ง ปลานิลใหญ่ ตองกาย ตองกายใหญ่ตัวหนึ่ง เอาปลาใส่เรือเลยพี่น้อง ปลาใส่เรือพายไปเลยบัดนี้ เอาพี่น้อง ไปแล้ว เพิ่นก็หว่านแหอยู่ เอาพี่น้อง ปลาได้ก็จะไปปันกันพี่น้อง ปันกัน สู่กันกินพี่น้อง หาอยู่หากินพี่น้อง โจมจอกมื้อนี้ก็โอเคอยู่พี่น้อง ได้สมควรอยู่ คุณตาพายเรือมาแล้ว เอาปลาไปเก็บ <laughs> พายเรือไปแล้ว ปันกันไปกิน ได้ก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินนี่แหละ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ